วันนี้จะมาพูดถึงตัวป้ายบอกไฟ ป้ายบอกทางฉุกเฉินฮะเมื่อเวลาไฟดับบางจุดเนี่ยด้วยข้อกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีป้ายบอกไฟฉุกเฉิน เพราะเป็นกฎหมายกำหนด Emergency Exit เนี่ยประกอบไปด้วยนะ ตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวพวกแบตเตอรี่สำรองไฟไฟต่างๆ แล้วก็ตัวป้าย ป้ายตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะ เราสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลย ไฟเนี่ยก็จะเป็น LED เห็นชัดแน่นอน เวลาที่ไฟดับแบตสำรองเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ไฟก็จะทำงานออกมา มองเห็นชัดเจน เราสามารถเลือกลูกศรได้ว่าเราจะหันซ้ายหันขวาหรือบอกทางไปยังจุดทางออกที่ปลอดภัยและก็ใกล้ที่สุดนะ ไฟเนี่ยเป็น LED มองเห็นชัดเจนแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้ผลิตตามมาตรฐานมกและยังมีใบรับประกัน ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าได้ของคุณภาพดีแน่นอน การใช้เนี่ยก็ติดด้านบนตามเพดานนะสถานที่ใช้ก็พวกโรงงานโรงแรม สถานที่สูง หรือไม่แม้กระทั่งตามบ้านเรือนก็ใช้ได้ หากลูกค้าสนใจอุปกรณ์ safety ก็ติดต่อ Teamsafety ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ